รายงานการดำเนินงานสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดแม่ฮ่องสอน โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวมเป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการเพื่อสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีเขตบริการทั้งหมดเก้าหย่อมบ้านในอำเภอขุนยวมได้แก่ บ้านห้วยหุง บ้านห้วยฟาน บ้านหัวแม่ลากาเหนือ บ้านหัวแม่ลากาใต้ บ้านห้วยมะบวบ บ้านห้วยไม้ซาง บ้านแม่อูคอน้อย บ้านแม่สุรินน้อย และบ้านประตูเมือง ภายใต้ภารกิจสร้างโอกาสทางการศึกษา ทำให้นักเรียนมีโอกาสที่จะได้เรียนในหมู่บ้านของตนเอง ได้อยู่กับครอบครัว ได้รับความอบอุ่นในวัยเยาว์ มีพื้นฐานทางจิตใจที่แข็งแรง มีความรู้พื้นฐานในระดับประถมศึกษา เมื่อเติบโตขึ้นดูแลตัวเองได้ จะสามารถออกไปสู่โลกกว้างได้อย่างเข้มแข็ง การบริหารจัดการแบบโรงเรียนเขตพื้นที่ จึงสร้างโอกาสในการเรียนให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย หากเป็นคนไทย ต้องได้เรียนหนังสือ โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวม บริหารจัดการเชิงระบบ ด้วยการใช้กระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม ของผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา เค พี วาย Model ภายใต้ระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ ยึดหลักสำคัญในการจัดการศึกษา ประกอบด้วย หลักการจัดการศึกษาเพื่อปวงชน หลักการจัดการศึกษาเพื่อความเท่าเทียมและทั่วถึง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนของสังคม โดยนำยุทธศาสตร์ชาติ มาเป็นกรอบความคิดสำคัญในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนแปลง พัฒนาผู้เรียนให้มีความพร้อมทุกด้าน เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติและพลเมืองที่ดีของโลก การดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา รูปแบบโรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวม โรงเรียนได้ออกแบบวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กิจกรรม Talking English หน้าเสาธง กิจกรรมจิตศึกษาพัฒนาปัญญาภายนอกและปัญญาภายใน ทุกระดับชั้น การเรียนการสอนทวิพหุภาษาโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน ในระดับชั้นประถมวัย บูรณาการสี่กลุ่มสาระ ในระดับประถมศึกษา และการใช้ชุดกรองก่อนฝึกในเด็กเรียนรู้ช้า ซึ่งได้พัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์สี่กลุ่มสาระหลักได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างโอกาส ความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ ให้ได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง พัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีสมรรถนะตามหลักสูตร พัฒนาปัญญาภายนอกและปัญญาภายใน เพื่อเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ส่งผลให้ ผลการสอบ National Test ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีที่ผ่านมา ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ในภาพรวมสูงขึ้น และคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น ในวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ การกระจายอำนาจ ให้อิสระแก่สถานศึกษานำร่องในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ทำให้โรงเรียนมีอิสระในการวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษาที่เหมาะสม และสอดคล้องกับบริบท ซึ่งส่งผลให้มีคุณภาพทางการศึกษาและเกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทางโรงเรียนได้รับการสนับสนุน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ในการติดตามตรวจเยี่ยมและงบประมาณต่างๆ องค์การยูนิเซฟแห่งประเทศไทย สนับสนุนครูชนเผ่าและห้องสมุดเคลื่อนที่ มูลนิธิภาษาศาสตร์ประยุกต์ สนับสนุนการสอนแบบทวิพหุภาษาโดยใช้ภาษาแม่เป็นฐาน สมาคมสถาบันปัญญาวิถี สนับสนุนกิจกรรมจิตศึกษา เหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน สนับสนุนชุดกรองก่อนฝึกสำหรับเด็กเรียนรู้ช้า มูลนิธิจินดาสุข สนับสนุนทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียน มูลนิธิไอแคร์ สนับสนุนทุนการศึกษาและงบประมาณซ่อมแซมบ้านพัก มีความร่วมมือระหว่างโรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรมในอำเภอขุนยวม ความร่วมมือระหว่างกลุ่มโรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาสี่อำเภอที่เป็นนวัตกรรมการบริหารเหมือนกัน และการสนับสนุนการพัฒนาการศึกษาจากศึกษาธิการจังหวัดแม่ฮ่องสอน อย่างไรก็ตาม การดำเนินงานก็ยังต้องวางแผน ปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกระยะต่อไป เพื่อให้เกิดรูปแบบการพัฒนาผู้เรียน และการจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน เราทำดีแล้วรู้สึกดี จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ทำ